สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมอลูกหนูก็มากับหน้าท้องอันสดใสน่ารักน่ารักนะคะให้ดูแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ท้องนะคะเคสนี้เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ยังไม่ค่อยยุบเลยเท่าไหร่คลอดมาแล้วแล้วก็เหมือนคนท้องกี่เดือนคะ
เหมือนคนท้อง6 เดือนเลยค่ะ
หน้าท้องแบบนี้เขาบอกว่าประมาณ6เดือนนะคะเพราะว่าคุณหมอลูกหนูยังไม่เคยท้องก็เลยยังไม่ทราบว่าหน้าท้องขนาดนี้ประมาณกี่เดือนอันนี้เป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วนะคะก็เราจะมาเนรมิตคุณแม่หลังคลอดพุงไซส์นี้ที่เหมือนกับตอนคลอดประมาณ6เดือนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกันเคสนี้บินตรงจากเกาหลีเลยนะคะที่มาทำที่นี่ทำไมถึงไม่ทำที่เกาหลีทำไมเลือกที่เมืองไทย
อ๋อ มั่นใจคุณหมอลูกหนูค่ะดูจากคลิปใน YouTube ก็เลยมั่นใจบินมาจากเกาหลีเลยมาทำที่ไทย
บินมาจากเกาหลีบินมาทำที่ไทยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเคสนี้มาโชว์กันนะคะวันนี้ทำหน้าท้องป่องๆที่ยื่นออกมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวขอโชว์ด้านหน้าด้วยให้เพื่อนๆเก็บดูไว้ก่อนเดี๋ยวหมอจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคะตรงนี้เลยนะคะวันนี้เราทำแค่หน้าท้องที่ยื่นออกมาตรงนี้ก่อนนะคะหน้าท้องแบบนี้ไซส์นี้ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่าจะยุบเยอะขนาดไหนแต่หมอขอบอกก่อนนะคะว่าเห็นหน้าท้องหรือพุงแบบนี้เราต้องใจเย็นๆนะคะต้องมีเวลาในการ ให้ เข้าที่เซตตัวเป็นเวลา1เดือนนะคะใครที่อยากสวยแต่งตัวสวยๆใส่ชุดสวยๆต้อง plan ล่วงหน้าประมาณ1เดือนนะคะกว่าที่ท้องเราจะแฟบเข้าที่ใจเย็นๆเป็นเวลา1เดือนค่ะหลังจากที่เราประเมินวาดรูปกันแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปหมอก็จะทำขั้นตอนการทำความสะอาดแบบเทคนิค sterile นะคะ มาเริ่มทำความสะอาดน้องน่ารักน่ารักตรงนี้ที่หมอวาดไว้ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะคะเย็นไหมเอ่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกขั้นตอนที่นี่นะคะหมอจะเป็นคนทำเองทุกอย่างตั้งแต่การประเมินราคา การวาดรูป mark ตำแหน่งให้คำปรึกษาคนไข้ ตอนนี้นะคะหมอก็กำลังจะเนรมิตคุณแม่หลังคลอดรูปน่ารักน่ารักที่หมอวาดให้ดูก่อนนะก็ตอนนี้กำลังเป็นการใช้ตัว body tite นะคะในเรื่องของการสลายไขมันแล้วก็กระชับผิวเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
จะตึงๆนิดนึง
หรอทำไมหน้ายังสวยอยู่เลย <laughs> ร้อนไปไหมคะ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเนาะก็เวลาที่ทำตัวนี้ใช่ไหมคะมันก็จะมีหัวอันนึงอยู่ด้านบนแล้วก็ท่ออีกด้านนึงอยู่ด้านล่างชั้นไขมันของเราซึ่งตอนนี้ไม่ได้เจ็บแล้ว
ค่ะ
ถ่ายหน้าได้นะสำหรับเคสนี้ยอมที่จะแบบให้เห็นหน้าสวยๆได้ เล่าให้เพื่อนๆฟังสิคะรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เจ็บเลยค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นพอมาทำจริงๆสบายมากชิลๆ
สบายมากชิลๆใช่ไหม
<laughs>
ลองพูดเป็นภาษาเกาหลีให้ฟังหน่อยสิอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆเกาหลีบ้างสำหรับการมาทำดูดไขมันที่เมืองไทย หัวเราะหัวเราะยังยิ้มได้นะคะ confirm ได้เลยจากสีหน้าว่าเราไม่ได้เจ็บ
เออยิ้ม ค่ะ
ตอนนี้ทำ body tite กันอยู่นะคะ เพื่อสลายไขมันเนี่ย
ใช่อีกหน่อยจะสวยอีกหน่อยจะสวยแล้ว
อีกหน่อยจะสวยแล้ว ตอนนี้ก็ชิลๆสบายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหมอจะทำขั้นตอนการมันให้ดูต้องที่คลินิกเรามีเครื่องมือหลายตัวนะคะ ในเรื่องของการดูดไขมัน ก็จะเลือกเป็นเคสๆไปว่าแต่ละเคสเหมาะกับเครื่องไหนนะคะ ตอนนี้อันแบบนี้เรียกว่าตัว body tite ทำสลายไขมันแล้วก็กระชับในครั้งเดียวกับตอนที่เราดูดไขมันด้วย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะให้ดูสีไขมันนะว่าไขมันของเราเป็นสีอะไร รอติดตามค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนดูดไขมันออกมาแล้วนะโชว์ไขมันเลยค่ะ ให้เห็นไขมัน เชยชมกับไขมันตัวเองซิอยากบอกอะไรกับไขมันบ้าง
<laughs> ลาก่อนไป ไปไกลๆ
<laughs> ลาก่อนไปไกลๆ ตอนนี้ดูดไขมันจริงๆใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
กำลังนอนดูดไขมันอยู่นะคะทำไมเราถึงเลือกการดูดไขมันแบบไม่ต้องดมยาสลบกับที่นี่นะคะ
กลัวไม่ฟื้นค่ะถ้าดมยาสลบนะคะ แล้วก็ ไม่วางยาสลบก็มั่นใจว่าคุณหมอลูกหนูเป็นคนทำให้เองมั่นใจ
ก็ของหมอก็คือทำให้ทุกขั้นตอนเลยเนาะ
ค่ะทำให้ทุกขั้นตอนเลย
เราก็สามารถที่จะเห็นได้ตลอดว่าเวลาที่หมอทำคือทำอะไรบ้างใช่ไหม
ค่ะมั่นใจว่าผลออกมาจะได้ดี
ค่ะ ก็จริงๆเคสนี้นะคะ ก็บินตรงมาไกลเลย เพราะว่าก็อยากให้หมอเป็นคนดูแลแล้วก็ดูดไขมันให้ ต้องบอกก่อนว่าการที่ดูดไขมันแบบไม่ดมยาสลบเนี่ยก็คือมีข้อดีว่าคนไข้สามารถที่จะรู้สึกตัวได้ตลอดระยะเวลาในการทำแล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดเวลา แล้วก็รู้ทุกขั้นตอนว่าหมอทำขั้นตอนอะไรให้บ้าง ถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้างนะคะ ก็ทุกกระบวนการขั้นตอนคือหมอทำจนเสร็จเลย ยันไปจนถึง ตอนถึงขั้นตอนทำแผลนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายตอนนั้นเลยนะคะ ก็มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆที่อยากทำการดูดไขมันบ้างไหมเอ่ย
โอ้ ไม่อันตรายอย่างที่คิดนะคะมั่นใจได้สวยแน่
<laughs> อันนี้บินตรงไกลมาเลยเนาะ
ค่ะบินตรงไกลเลยอิตากาอีเปโย
อันนี้ภาษา
ภาษาเกาหลีค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
อีกนิดเดียวก็สวยแล้ว
เย้ อีกนิดเดียวก็จะสวยแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเคสคุณแม่หลังคลอด อันนี้เป็นรูปก่อนทำนะคะ ท้องป่องๆ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูหน้าคุณแม่คนสวยของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างที่หมอให้ดูรูปก่อนทำแล้วก็หลังทำตอนท้องแฟบละ
สุดยอดมากเลยค่ะดีใจมากเลยเหมือนเพิ่งคลอดเอาลูกออกไปเลยพุงแฟบไปเลย
<laughs> เหมือนเพิ่งมาทำคลอดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ ก็เราใช้เวลาทำทั้งหมด2ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ รู้อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
แหม ยังสวยอยู่เลย ตอนที่ทำเคสนี้นะคะ เราก็มีความสุขแล้วก็ฟินกันมากตอนที่ทำเล่าบรรยากาศให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิว่ามันเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะทำจมูกเจ็บกว่าเยอะเลย
อันนี้คือทำจมูกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือแบบสวยด้วย แล้วก็ตอนนี้เราก็จะหุ่นดีกันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะหุ่นดีด้วย
เล่าบรรยากาศให้หมอฟังหน่อยเล่าบรรยากาศให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะว่าในห้อง
คุณหมอสนุกมากคุยสนุกอัธยาศัยดีเฮฮามาก
น้องบอกว่าไม่เหม
ไม่เหมือนมาทำไม่เหมือนมาดูดไขมันเลย
ือนหมอ ค่ะ
เหมือนมาคุยเล่นกันสนุกมาก
แล้วก็ตอนที่ทำตอนที่หมอใช้เครื่องกระชับรู้สึกยังไง เหมือนอารมณ์ได้ถูกนวดหรอ
เหมือนถูกนวดจะอุ่นๆนิดนึง
อันนี้คือความรู้สึกจริงของลูกค้าของเรานะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเคสคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ ไม่เจ็บเลยไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยตอนแรกก็กลัวพอมาทำจริงๆสบายมาก
ตอนแรกไม่ค่อยคุยนะคะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วโล่งแล้วพูดได้เยอะและเล่าบรรยากาศความรู้สึกให้ฟังได้
ค่ะ <laughs> โล่ง
ถ่ายท้องแฟบๆให้ดูอีกทีนึงหน่อยค่ะ จะได้ให้ดูรูปก่อนทำและหลังทำโอเคเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ขนาดของแผลของการทำดูดไขมัน แล้วก็ความ firm กระชับเราต้องรอประมาณ 1 เดือนนะคะ ที่จะเห็นผลในเรื่องของความ firm กระชับชัดเจน ยังไงขอบคุณมากนะคะสำหรับเคสนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย